แม่ให้นมลูกไม่สบายเป็นหวัดท้องเสียให้นมลูกได้ไหม เชื้อโรคเนี่ยไม่ออกทางน้ำนมนะ ไม่ใช่ว่าแบบแม่เป็นหวัดเชื้อโรคหวัดออกทางนมแม่ท้องเสียนะคะ เชื้อท้องเสียออกทางนมแบบเนี้ยไม่ใช่นะคะเนาะแล้วก็ <coughs> เชื้อโรคไม่ออกทางน้ำนม และไม่ต้องหยุดให้นมลูกนะคะเนาะและไม่ควรหยุดด้วย เพราะอะไรจะต้องบอกเลยว่าก่อนที่เชื้อโรคมันจะแสดงอิทธิฤทธิ์เธอออกมา ก่อนที่เธอจะมีน้ำมูกเฟื้อยคลั่นเนื้อคลั่นตัวไข้ท้องเสียขนาดเนี้ยค่ะ ก่อนหน้านี้เธอก็จุบเต้าหรือว่าเธอก็ให้กันกินนมอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าอาการเธอฟ้องปุ๊บแล้วเธอหยุดสตันปั๊บมาให้ลูกกินนมปุ๊บเนี้ยค่ะ จะต้องบอกเลยว่าถ้าหยุดสตันแบบเนี้ย อาการของลูกเนี่ยจะยิ่งมากกว่าการที่ลูกค่ะ ได้ดูดนมแม่ต่ออีกค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือในบางครั้งอะค่ะ ลูกเนี่ยได้รับเชื้อจากตัวแม่ตั้งแต่ก่อนที่มันจะแบบก่อโรคและเกิดอาการขึ้นมานึกออกไหมคะเนาะทีนี้แต่ถ้าสมมุติว่าเราอะค่ะยังคงให้ลูกกินนมเราต่อเนี่ยค่ะ เขาจะได้รับภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโรคนั้นๆเข้าไป ดังนั้นคือคุณแม่บางคนอาจจะแบบตกตะลึงใจก็ได้นะว่าแบบเฮ้ย ทุกคนเป็นหวัดนะคะเนาะติดโควิดกันทั้งบ้านหมดเลยในตอนช่วงที่แบบโควิดระบาดใช่ไหมคะเนาะแล้วทุกคนในบ้านคือเป็นโควิดหมดเลยมีเด็ก baby คนหนึ่งค่ะที่เป็นแบบเด็กเด็ก baby แล้วกินเต้านมของคุณแม่ค่ะ ลูกคนเดียวในบ้านนะคะไม่ติดเชื้อโควิดนะคะเนาะเห็นไหมเอ่ยดังนั้นคือนมแม่นี่คือแบบว่ามหัศจรรย์มากเลยนะคะเนาะดังนั้นคือแม่ไม่สบายแม่เป็นหวัดแม่ท้องเสียไม่ต้องหยุดให้นมนะคะ ให้ลูกกินนมเราต่อดังเดิมได้ แต่ว่าเราเองค่ะก็คือ <coughs> จะต้องนะคะมีการป้องกันการแพร่เชื้อนะคะเนาะหรือว่าป้องกันการแพร่ระบาดนะคะ เชื้อโรคเนี่ยไปสู่ลูกยกตัวอย่างเช่นเราเป็นหวัดก็อาจจะต้องมีการที่ใส่หน้ากากล้างมือให้สะอาดหลีกเลี่ยงการจุ๊บหอมแก้มลูกแค่นั้นพอส่วนถ้าสมมุติว่าเราไม่สบายอย่างเงี้ยค่ะเราท้องเสียใช่ไหมเราก็คือกินผงเกลือแร่นะคะ กินยารักษาตัวเองได้อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็เราจะเพลียใช่ไหมเราก็แบบดูแลร่างกายตัวเองถ้าไหวแค่ไหนก็คือไหวแค่นั้น แต่ให้นมลูกได้นะนะคะประมาณนี้ดังนั้นคือแม่ไม่สบายเป็นหวัดท้องเสียให้นมลูกได้นะ